แหงฝนเขากล่องบัน โอ้เห็นสองบังพอดี
มันพอดีมั้ยฝนเนาะโอ้
อ่าล่มกลาง บังแรกล่มกลางแล้วนะครับ โอ้ยฝนพี่น้อง ไปห้าแล้ว ได้ภาพปนอ
กลาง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 ละ
อ่าล่มกลางสองล่มกลางครับ บังที่สามครับ ช่างบ๊อบ โอ้ยฝ่าฝนครับพี่น้อง
เปิดแล้วฟ้า
ฝ่าเปิดแต่ว่ายังตกลิ้นอยู่
ไล่เก็บตะไลไว้แล้วของผมของผม ไปเลย ผมจอกสีเขียว มันขึ้นแล้วแบง
อ่าล่มกลางทั้งสามสมบูรณ์ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับล่มให้ล่ะบางควันเหรอ
เนี่ยบางคนพอดี
คุณนะครับตะไลเฮานะครับทีมงานนำเหรอครับ
ว่าอยากแล้วมันจะมืดลง ลงไหวว่าท่านเด้อ
เออล่มล่มสีแดงนะครับล่มสีแดง
สีเขียวลงแล้ว
ให้ล่ะสีเขียวลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้วไปไปอย่างมา
อีกหนึ่งบ้างครับ สมบูรณ์ช่วงเช้าครับ เดี๋ยวรอชมตะไลแสนในส่วงบ่ายอีกเทื่อนึงนะครับตอนนี้ฝนตกขออนุญาตก่อนนะครับ บ่เห็นยังแล้ว
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัม พุทธัสสะ ลัทระวิสเมยคะ ขันธพนังคา ศรัทธา สาธุชนผู้ใจบุญจะได้ทำการหล่อหลอมหลวงพ่อมหาสำเร็จณสถานที่แห่งนี้ตามวิสัยจารีตและโบราณขอเดชะสาธุสูปะพยัญชนะสัมปันนังปริภุมชันตุโอมนะโมพุทธรัตนังสารนังคาชามิโอมนะโมธรรมรัตนังสารนังคาชามิ
พิธีรอพระครับผม
อ่าสายบุญครับ ตั้งแถวหน่อยครับ ไปต่อแถว อ่าเมื่อกี้น้ำจิ้ม กี้น้ำจิ้ม อ่านี่เป็นบุญกุศลของตัวเอง ไม่ใช่ของคนอื่นเรื่องบังเอิญไม่มี อะไรคุณยาย โอ้โมทนานะขออายุมั่นขวัญยืนนะคุณยายนะ นะ โอ้โลกเป็นลานเนาะ โอ้ให้ เป็นโลกเป็นลาน เดี๋ยวนั่งด้วยกัน ใกล้แล้ว เหลืออีกนิดเดียวใกล้แล้ว อ่า เหลือไม่กี่โมงเอง เราร่วมด้วยช่วยกัน เราจะได้บรรจุ พระทองคำ ไว้บน บุญกุศลนี้จะติดตามเราไปจนถึงพระนิพพาน เพราะฉะนั้นแล้ว พระพุทธเจ้าทุกพระองค์เวลาสร้างบารมีถึง ต้องใช้กายวาจาใจในการสร้างบารมีบำเพ็ญบารมี จึงไม่เหมือนกัน อ่าจึงไม่เหมือนกันพระเจ้า ซึ่งมีคุณา ดิเรกต่อปวงมนุษยชาติ
มื่นบ่มื่นบ่ค่อยย่างเด้อ ครับผมเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนแผนนะครับ เมื่อกี้ท่าน ครูบาเพิ่นวิทยุมานะครับบอกว่าให้เตรียมความพร้อมเลยทีมผู้ ผมก็เลยบ่คักใจนะครับ วิทยุกลับขึ้นไปถามมันครูบาเพิ่นว่าตะไลแสนจูดเสาเลยว่าสั่นก็เลยได้ ก็เลยได้มาแต่งกงตะไลครับ <laughs> ที่เรียกว่าสิได้จูดใบนะครับตะไลแสนบัดบัดนี้ว่าเอาจูดเสาเลยว่าสั่น ว่าอีถาฝนเอื้อนจังสิแต่งกงนะครับเอาบ่เป็นหยังครับ ขั้นตอนนี้เป็นการ นำตะไลแสนขึ้นแท่นจูดนะครับ ติดตั้งนะครับเอาตะไลใส่แท่นจูดครับ เก้าอี้เก้าอี้
มือนี้มันเป็น มันเป็นเหตุฉุกละหุกหน่อยครับมือนี้ มีการเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อยครับทีมงานก็เลยใส่แบบ จำเป็นก่อนครับ
เราก็สิมาติดชนวนเขียวชนวนหน่วงเวลาไว้ที่ปลายนะครับ เพื่อจะได้มีเวลาในการขยับออกครับ
พอว่าลูกวะมา
ความพร้อม ตอนนี้นะครับตะไลแสนขนาดท่อหกนิ้วยาวสี่เมตรนะครับ ตอนนี้ความพร้อมอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรอสัญญาณจาก ด้านบนของหน่วยการแจ้งมาเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวให้มึง นี่คือความพร้อมนะครับ ติดตั้งเรียบร้อย พลุ ตะไลหมื่นร่มกลางสมบูรณ์ทั้งสองครับ พลุร่มนะครับพลุกลางร่มขนาดหกนิ้ว กลางร่มมีธงชาติไทยแล้วก็มีควันสีครับ แล้วก็พลุสายรุ้งครับจะตามติดด้วยตะไลแสน ฟ้าลั่นนะครับ เน้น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  ต่อไปตามติดด้วยตะไลแสนครับ ตะไลแสนจุดแล้วนะครับผมตอนนี้ เหลือตะไลแสนสุดท้ายครับ ตะไลแสนติดแล้วนะครับตะไลแสนติดแล้ว นี่คือตะไลแสนจากทีมงานตุ๋ยกำแพงครับผม ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสมบูรณ์แบบครับ ตะไลแสนขนาดท่อหกนิ้ว ยาวสี่เมตรครับ ขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นที่เรียบร้อยครับ
พี่ครับหมดแล้วครับ
หมดทุกอย่าง
หมดทุกอย่าง
ลุ้นว่าร่มจะกางสมบูรณ์ไหมนะครับตอนนี้ร่มยังไม่กางนะครับอ้าวร่มพื้นแล้วครับร่มพื้นแล้วกางเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ทีมงาน พลุดอกไม้ไฟแล้วก็ตะไลแสนโดยพ่อตุ๋ยกำแพงครับรวมด้วยครับเหน่งน้ำชัยลูกอีสาน มาทำการจุด ถวายเป็นพุทธบูชาณสวนพระพุทธบูชาเฉลิมพระเกียรติ
หมดทุกอย่างเลย
ของท่านครูบาบุญล้อมนอแก้วโพธิญาณนะครับที่ อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับ สมบูรณ์แบบทุกอย่างครับ ตะไลแสนขึ้นสมบูรณ์ล่มกลางสมบูรณ์ ตะไลหมื่นห้าบั้งขึ้นสมบูรณ์ ล่มกลางทั้งห้าบั้งสมบูรณ์ ส่วน พลุ
อะไรนะครับ
มีบ้างครับที่ผู้ควันที่สายชนวนสายล่มขาด
มันมันมันสมบูรณ์ดีนะครับ
สมบูรณ์แล้วทุกอย่างบอกว่าเรียบร้อยแล้ว
สมบูรณ์ดีหมดแล้วครับ
ตอนนี้ทีมงานกำลัง ตอนนี้ทีมงานกำลังนำไปเก็บลมนะครับ